เออขอกล่องซ่อมสักอันได้ไหม
ไหนรถพัง ให้รถพังก่อนเรียกดูดีๆก่อนไหม
เอ้าฉันเอารถใครมาวะสีขาวเหมือนกัน ใช่หรอคันนี้หรอ
ไม่พังใช่คันนั้นแหละ
เอ้าฉันเอารถใครมาวะกวิน <laughs> แล้วมาเอารถใครมาวะ เฮ้ยคนดูแล้วเขารถใครมาเนี่ยด่าเขาด่าพ่อด่าแม่แล้วมั้งน่ะ
10,000แล้วก็เงิน7,000ใช่
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ได้ครับธนาโชติดีครับมาดูครั้งแรกนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถูกใจก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะคะยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าเก่าหน้าใหม่ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องเบลสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับกดแชร์ให้มานะคะลูกขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่กด ฝากกดแชร์ให้ด้วยเนาะ แต่พูดถึงเรื่องสติกเกอร์ช่องแล้วแบบ ยังติดใจไม่หายเลยอ่ะแล้วคนดูไม่ได้สติกเกอร์อ่ะคนที่เป็น support ไม่ได้สติกเกอร์อ่ะ เซ็งว่ะ เซ็งจัด เซ็งที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเซ็งว่า support หนูไม่ได้ใช้นี่แหละบางทีอะสมัคร supporter มาเป็นปีอะปีกว่ายังไม่ได้ใช้สติกเกอร์นั้นเลยอะ โอ้ ไอ้กวิน ไอ้กวินหืม
อ่า
หืม รถพังเลย
แล้ว ว่าไงนะ
ขอกล่องซ่อมหน่อยนี้ไหม
หลับในหลับในหลับใน ไหนรถพังอ่ะ
เออขอกล่องซ่อมสักอันได้ไหม
ไหนรถพัง ให้รถพังก่อนเรียกดูดีๆก่อนไหม
เอ้าฉันเอารถใครมาวะสีขาวเหมือนกัน ใช่หรอคันนี้หรอ
ไม่พังใช่คันนั้นแหละ
เอ้าฉันเอารถใครมาวะกวิน
ไม่ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ
เออฉัน อะไรวะเนี่ย
มันรันยาวมา27 28 ชั่วโมงแล้วฉันยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ฉันก็เศร้าฉันก็เศร้าใจเหมือนกันกวินฉันก็
เออ
เพิ่งมาฉันก็ง่วงแล้วอ่ะ
ฉันพูดแว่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 เลยตอนนี้สภาพฉันไม่ไหวจริงๆ
ไอ้
แต่ก็ต้องรอเล่นน้ำมัน
กี่แผนที่กี่แผนที่กี่แผนที่
โอ้ยต่อไปเยอะอยู่นะตอนนี้มีตังค์3 ล้านกว่าแล้วอะส่งตังแก๊งไปแล้วอะ
เออ เออแต่รถฉัน <laughs> แล้วมาเอารถใครมาวะ เฮ้ยคนดูแล้วเขารถใครมาเนี่ยด่าเขาด่าพ่อด่าแม่แล้วมั้งน่ะ ไม่เป็นไร เธอเขาเอารถใครมา คนดูแหละคนดูแหละเอาจริงคนดูแหละไม่บอกไม่เตือนอ่ะเออเอารถคนผิดมา โดนแน่ โดนจ่อยแน่สิริสิริ สิริโดนแน่ๆแล้วอยู่กลางถนนโดนสอยแน่โดนสร้อยหลวงแน่นี่ แล้วฉันเอารถใครมาวะ ว่าไงจาเต้ คิดถึงเหรอคิดถึงเหรอ
รวยยัง เล็กน้อย
ไม่รวยเพิ่งมาเนี่ยสลับรถคนอื่นมั่วตัวหมดแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเหรอ แล้วจะกลับทันปะนี่
ทันคืออะไรอ่ะไอ้ดอกมายัง
ยังยังยัง
ก็ไอ้ดอกมาก็อันนี้ไงก็กลับไง
มันไม่ทันนะถ้า airdrop มาแล้วกลับ
อือฮึ จะรู้ได้ไงอ่ะมีคนอยู่นี่อยู่เยอะเลยนะ
ก็ ถ้านี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปละ4 โมงละ
โอเค เนี่ย
ใช่ใช่
4 โมงก็ว่าจะไปเอ้ย4 โมงนิดๆแล้วกัน
โอเค เจอกันเจอกัน
เจอกันครับ อ่า เต้หึหึหึ มีแต่คนทำร้ายฉัน โอเคโอเคในรถอะรถ ถือว่าเราสลับกันใช้เนาะ เราเอาของเขามาแล้วเขาก็เอาของเราไปถือว่าเป็นการสลับใช้โอเคโอเค เข้าใจละ เฮ้ย อุ้ย
คุณย่า
ขโมยรถขโมยรถขโมยรถ
คุณย่าคุณย่าขโมยรถผมทำไมคุณย่าผมขอรถคืน
ไม่ไม่ให้
พี่กล้วยคุณย่าขโมยรถผมพี่กล้วย เนี่ยเขาอยู่กับผมเนี่ยคุณย่า
อืมเดี๋ยวย่ารีบทำก่อนลูก
คุณย่าย่าสิริ
เดี๋ยวมี อ่ะฮะเดี๋ยวมีอันนี้ไงเดี๋ยวมี airdrop บ้าน
โอเคครับคุณย่าคุณย่ารีบกลับเลย
แล้ว แล้วเอารถคันผิดไอ้โบด้วยนะ
<laughs> เจอกันครับคุณย่า
ทวิตเหรอ
ใช่ใช่อยู่เกาะครับพี่กล้วย ใช่มีเรือแล้วก็ต้องมีบัตรใช่ต้องมีบัตรนั้นด้วยพี่บัตรคายโยมมันหมดวันต่อวัน
ทวิตไหน
มันต้องคราฟพี่ใช่บทสองอันครับ copper แท่ง10อันแล้วก็เงิน7,000ใช่
แล้วเมื่อกี้กำลังจะสอยรถหลานเลยแล้วสีมันเหมือนกันมากเลย แล้วโลกกลมจริงๆนะให้โบไอ้โบกับเขาอะแล้วแบบมัน นี่ใครอะ
รถผมใช่ไหมครับพี่
ใช่ไหมใช่รถเราปะ
ครับ
ใช่ไหมคันนี้
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ เป็นไงเป็นไงคนละ feel ไหมคนละ feel ไหม คำนี้มันจะแบบเสียวกว่าใช่ไหมมันจะแบบเหินเหินแบบ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห โคตรลอยตัว
คันละ 400,000นะครับเนาะ
เออ
ผมมัน80,000เองจะไปเทียบอะไรได้เนาะ
เอ้ยตัดพ้ออีกอะไรเนี่ยโอ้ย แหมแหมตัดพ้อ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.